กาลครั้งหนึ่ง นันทเสนอุบาสกเดินทางไป เห็นหญิงร่างดำตัวขรุขระน่าเกลียด ตาเหลือง เขี้ยวยาวเหมือนหมู น่าสะพรึงกลัวนัก เขาจึงถามด้วยความสงสัยว่า ท่านเป็นมนุษย์หรือไม่ หญิงนั้นตอบทั้งน้ำตา ข้าแต่ท่าน ฉันคือนันทา ภรรยาของท่านเอง แต่บัดนี้กลายเป็นเปรต เพราะเคยเป็นหญิงดุร้าย ไม่เคารพท่าน และพูดคำหยาบคาย จึงต้องมาสู่เปตโลก นันทเสนเอ่ยด้วยความสงสาร เอาละ เราจะให้ผ้านุ่งแก่ท่าน แล้วพาท่านกลับเรือน จะได้อยู่กับลูกหลานอีกครั้ง แต่นางส่ายหน้าและตอบว่า ผ้านั้น แม้ท่านยื่นให้ตรงมือ ก็ไม่สำเร็จแก่ฉันเลย ท่านจงเลี้ยงดูภิกษุผู้มีศีล และอุทิศส่วนกุศลมาเถิด เมื่อถึงอย่างนั้น ฉันจักพ้นทุกข์ นันทเสนจึงจัดทานใหญ่ ถวายภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย มีข้าว น้ำ ผ้า และของใช้ครบถ้วน และอุทิศส่วนกุศลให้นางนันทา ในทันใดนั้น นางเปรตกลับกลายเป็นผู้มีร่างกายผ่องใส สะอาดงดงาม นุ่งผ้าอันวิจิตร ประดับดุจเทพธิดา นันทเสนถามด้วยความยินดี เหตุใดท่านจึงมีวรรณะสว่างไสวเช่นนี้ นางตอบว่า เพราะฉันได้อนุโมทนาในบุญที่ท่านทำ ฉันจึงพ้นจากภัยทั้งปวง ขอบุญนี้จงคุ้มครองท่านและญาติทั้งสิ้น บุคคลผู้ประพฤติธรรมและให้ทานจักถึงสุคติ ปราศจากความเศร้าโศก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า วาจาหยาบและการไม่เคารพผู้อื่นเป็นบาปหนัก นำไปสู่ความทุกข์ในภายหลัง ส่วนการให้ทานและอุทิศบุญเป็นทางพ้นทุกข์ เป็นเครื่องนำสุขมาให้ทั้งตนเองและผู้อื่น